สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันพาเพลินนะคะ Happy Camp แม่เงาจังหวัดตากค่ะ เรามากางเต็นท์กันที่แม่เงา เป็นวนอุทยานที่เพิ่งเปิดใหม่ คนยังไม่ค่อยรู้จักนักนะคะ ห้องน้ำสะอาด มีแม่น้ำแม่เงาอยู่ตรงข้างหน้า เรากางเต็นท์ใกล้ลำธารใกล้แม่น้ำเงา แม่น้ำก็ขึ้นได้นะคะ ถ่ายวิดีโอไปเฉยๆ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิป สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สามเงา
แม่เงา
เออ <laughs> อยู่ที่แม่เงาค่ะ แล้วก็ สวัสดีค่ะ อยู่ที่แม่เงานะคะ แล้วก็วันนี้มากางเต็นท์นะคะ เป็นคืนที่เท่าไหร่นะ
พรุ่งนี้เอาขึ้นหลังคาตาก
คืนที่เท่าไหร่ใครรู้บ้าง
ให้สุด
นะป้าลี คืนที่เท่าไหร่ใครรู้บ้าง
คืนที่ห้า
คืนที่ห้านะคะ นี่เรามีเต็นท์นะ นี่เต็นท์แจ็คแอนจอย นั่นติ๊ก เออนั่นเต็นท์ป้าลี นั่นเต็นท์ลุงติ๊ด แล้วก็เต็นท์คนอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะ เราได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียง เอ่อ แม่น้ำ แม่น้ำอะไรไม่รู้
แม่น้ำเงา
แม่น้ำเงานะคะ แม่น้ำเงาเนี่ยจะไปบรรจบกับแม่น้ำเมย แล้วก็กลายเป็นน้ำสองสี เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว มีสองสีสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า อ่า ดูที่ อ่า มีความสุขมากๆเลยนิทัศน์น่ะ นิทัศน์ศรีสุวรรณน่ะ ดูที่นิทัศน์เงยหน้ามาที่มีความสุขมากแค่ไหน
ยิ้มด้วย
นิทัศน์ศรีสุวรรณน่ะ ขับรถมาสี่พันกว่าโค้ง อ่ะดิ ดิ เก่งมากเลยแต่เขาดูทางด้านซ้าย
สี่พันกว่าโค้งกัน
ป้าลีบอกว่าดูทางซ้ายว่ามันตกล่องไหม
ทานข้าวค่ะ ทานข้าวค่ะ
ทานข้าว
น้ำพริกกักหมู
ข้าวหมู